สวัสดีค่ะพี่น้อง อีกรอบหนึ่ง มื้อนี้อัดสองคลิปนะคะ หลังจากที่กินยำแล้ว มื้อนี้แม่ตู้ก็สิมาบอกเทคนิคการจำโน้ตขิมในแบบฉบับของแม่ตู้นะคะ ส่วนผู้ใดที่ฮู้แล้วก็รับฟังไปเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ ถือว่าเป็นบันเทิงก็แล้วกัน เพราะว่าโน้ตขิมต่างๆ หรือว่าดนตรีไทยเดิมต่างๆ เนี่ย เพลงลูกทุ่งเยอะๆ ที่เป็นที่คุ้นหูของเฮาเลยว่าทำนองมันจะคล้ายๆ กันนะคะ โน้ตจะคล้ายๆ กัน แม่ตู้ก็เลยเอามาเทียบว่าเพลงลูกทุ่งเพลงนี้นะ คล้ายๆ กับโน้ตขิม หรือว่าเพิ่นเอาจากขิมไปเป็นโน้ตดนตรีไทยเดิมอะเนาะ มันก็คล้ายๆ กัน สังเกตเบิ่งนะคะ สมมุติว่าเพลงลาวจ้อยเนี่ย เป็นขิมลาวจ้อยเนี่ยนะ มีสองเพลงที่แม่ตู้หามาได้นะคะ แม่ตู้สิเล่าให้ฟังก่อนว่าโน้ตขิมเพลงลาวจ้อยนี่ก็สิประมาณนะคะ โดเรมีซอลเร มีเร โดเรมีซอลเรมีเร โดเรมีซอล มีซอลลาโดซอล มีเรโดเรมี ซอลลาโดเรมีเรโดลาซอลลาโดซอล คุ้นๆ บ่ค่ะ เดี๋ยวมาเทียบกับเพลงลูกทุ่ง แม่ตู้แน่ใจว่าทุกคนสิต้อง หลายๆ คน บ่ทุกคน หลายๆ คนอาจจะคุ้นหูหรือเคยได้ยินมานะคะ เพลง โอ้เจ้าหงส์ฟ้าเอ๋ย แสนงาม เหตุไฉนถึงทรามทำตัวเย่อหยิ่งนักหนา อวดเป็นหงส์ทอง ประมาณนี้นะคะ นี่คือทำนองคล้ายๆ กับลาวจ้อยเลย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะ เพลงขวัญนาคของคุณพ่อไวพจน์นะคะ ชอบลาวนะ คุณพ่อไวพจน์นี่ลาวเรียกว่าเป็นศิลปินในดวงใจของแม่ตู้เลยนะคะ เพลงของลาวก็สิทำนองคล้ายๆ เพลงลาวจ้อยนะคะ เพลงขวัญนาค ถึงวันสัญญา ญาติพี่น้องก็มาด้วยความศรัทธาใช่ไหม บวชลูกหลานเสียที น้องและพี่ร่วมใจ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามา เพราะว่าบ้านแม่ตู้อยู่ใกล้ๆ 112 นะคะ เวลาผู้ใดมีเหตุฉุกเฉิน 112 มาเลย มึงโทรทั่วเยอรมัน หรือว่าโทรทั่วยุโรปเลยนะคะ ไอ้ 112 เนี่ย แบบบ้านแม่ตู้อยู่ไกลเนี่ย เขาเจ้าโทรมาก็จะแต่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 กะเนาะ บ่เป็นหยัง เฮาไป <laughs> มาอีกแล้ว เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน <laughs> อ่ะ ไปละ <laughs> ไปแล้ว 112 เขาเจ้าโทรมา 112 แม่ตู้อยู่บ้านติดเลยนะคะ เพราะว่า 112 เนี่ย เป็นฉุกเฉินนะคะ หมายเลขฉุกเฉินนี่รู้สึกจะโทรได้ทั่วยุโรปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเพลงลาวจ้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่ตู้ เพลงเจ้าหงส์ โอ้ เจ้าหงส์ฟ้าเอยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสิมารีให้อีกรอบหนึ่งว่าเพลงลาวจ้อยเนี่ย โน้ตของลาวจ้อยที่แม่ตู้จำได้ แม่ตู้ก็สิเทียบกับเพลงลูกทุ่ง แล้วก็มาตีเป็นโน้ตขิมนะคะ ครูเพิ่นก็มีโน้ตมาให้ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น แม่ตู้ก็สิจับสำเนียงจากเพลงลูกทุ่งนะคะ ทำนองลาวจ้อยกับอีกเพลงหนึ่งก็คือขวัญนาคนะคะ ถึงวันสัญญา ญาติพี่น้องก็มาด้วยความศรัทธาใช่ไหม บวชลูกหลานเสียที น้องและพี่ร่วมใจ เนี่ย ทำนองมันจะคล้ายๆ กันเลย อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเพลงหนึ่ง อีกสองสามเพลงนะคะ แม่ตู้เอามาแป๊บหนึ่งจ้ะ จ้ะ อีกเพลงหนึ่งขิมเนี่ย ขิมทยอยญวนสองชั้น เพลงนี้แม่ตู้ก็มั่นใจเหลือเกินว่าหลายๆ คนสิต้องได้ยินนะคะ เป็นเพลงเรียกพี่ได้ไหม แล้วก็เรียกพี่ยังไหว ทำนองเดียวกันเลยค่ะ จากทยอยญวนสองชั้นนะคะ อันตัวนี้ก็สิคือว่า โด เร มี ซอล อันนี้ของขิมนะคะ แม่ตู้ก็สิเทียบกับของเพลงลูกทุ่ง มันสิเฮ็ดให้จำได้ง่าย ที่จะมาตีนำขิม อ่ะ โด เร มี ซอล ซอล มี เร โด มี เร โด ลา โด เร โด เร มี ซอล ลา เร โด ลา ซอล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  ลา โด มี ซอล อันนี้หนึ่งชั้นนะคะ เดี๋ยวเป็นสองชั้น แล้วก็สิมารวมอีกว่า ลา ซอล ลา ซอล ลา ซอล ลา โด มี ซอล มี ซอล ลา ซอล มี ซอล ลา ซอล มี ซอล ลา โด ลา โด ซอล โด ลา อ่ะ นิดนึงนะคะ นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวมาเทียบกับเพลงกันนะคะ โด เร มี ซอล อ่ะ เดี๋ยวมาเทียบกับเพลงว่า เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม 15,000 ถ้าเรียกอา ลดมา 5,000 เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน นี่เลยค่ะ ทยอยญวนสองชั้นนะคะ ของเรียกพี่ยังไหวก็เหมือนกัน แต่ไม่ต้องร้องให้ฟังหรอกเนาะ เพราะว่าทำนองเดียวกันเลย อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกค่ะ มีอีกนะคะ จ้ะ เพลงสุดท้ายที่แม่ตู้สิเอามานำเสนอมื้อนี้ก็คือเพลงลาวครวญ ที่มาก็บอกแล้วว่าทำไมถึงจะต้องมาเทียบ เพราะว่ามันจะทำให้เราจำได้ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งที่กล่าวมาแม่ตู้ฮ้องได้ไง ก็เลยเอามาเทียบกับโน้ตขิมตอนที่แม่ตู้ไปเรียน ที่เป็นเทคนิคจากครูว่า คุณร้องเพลงนี้ได้ไหม เคยได้ยินเพลงนี้ไหม สำเนียง ทำนองนี้ไหม บอกครู เคยได้ยินค่ะครู เพราะว่าหนูก็ขาลูกทุ่ง เพิ่นก็จับประโยคมาให้เบิ่งว่า เออ เพลงนี้มันทำนองนี้นะ เพลงนี้ทำนองนี้นะ แล้วมันก็จริงด้วย แล้วมันเฮ็ดให้เฮาจำได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูเพลงนางครวญนะคะ เร มี โทษที โทษที เดี๋ยว ลาวครวญ คิดถึงวันที่จะต้องลา อ่ะ เร มี เร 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 ซอล มี เร โด เร มี ซอล ลา โด เร โด มี เร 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 ซอล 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 ลา ซอล มี ซอล ลา โด เร โด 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 ซอล มี เร โด เร อันนี้คือเป็นโน้ตของขิม อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงที่มันคล้ายๆ กัน ทำนองเดียวกัน คิดถึงวันที่จะต้องลา จะต้องลาพี่น้องที่รักร่วมใจ ดวงฤดีของพี่สุดจะอาลัย จำใจร้องไห้ไม่อยากจะลา ทำนองเดียวกันเลยค่ะ เป็นที่สังเกตนะคะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย ทำนองเพลง ทำนองเพลงไทยเดิม หรือว่าพวกนี้มันสิเฮ็ดให้เฮาจำได้ง่ายนะคะ แล้วก็มาจากทำนองต่างๆ อยู่ในโน้ตเพลงไทยเดิมเนี่ยนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาเอนจอยนะคะ เพราะว่าแม่ตู้นี่เป็นขาลูกทุ่ง ลูกกรุง ลูกไหนก็ได้หมดแหละ แต่ว่ามาเว้าให้ฟังมื้อนี้ เพราะว่าแม่ตู้เรียนขิมมานะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่สุดโปรดและก็ชอบ แต่กู่เจิ้งนี่เอามาไม่ได้นะคะ มันโตใหญ่โพดนะ มันขนส่งลำบากกู่เจิ้งเนี่ย ก็เลยเอาแต่ขิมมา อย่างที่แม่ตู้เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วตอนอยู่ร้านนะคะ วันอาทิตย์จะมาตีอยู่นี่บ่ได้ดอก บ่มีไผอยู่ได้ ห้องแม่ตู้มันก็บ่ได้เก็บเสียงเนาะ นั่นล่ะ ก็ลอง คันผู้ใดสนใจก็ลองไปหามาเบิ่งกันเนาะ หามาเล่นกัน มันก็ชอบไผชอบมันล่ะ <laughs> ลอง เพลงมันมีหลายเพลงมากเลยค่ะ กุหลาบเวียงพิงก็มีนะคะ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ เพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง นี่นะ โน้ตขิมก็สิเป็น ลาซอนมีซอนลา โดเรโดลาซอนรา โดเรมีเรซอนมี เรโดเรโดลาซอนลา เรมีซอนลา โดเรโดลาซอนลา มีซอนมีเรมีซอนลา โดเรโดลาซอนลา ซอนโดเรมีเรซอนมีเรโดเรลา มีเรโดเรมีเรโดซอนลา เรโดดาซอนมีซอนลา กุหลาบเวียงพิงเป็นโน้ตขิมนะคะ อ่ะ มาฝากไว้ให้ม่วนๆ กันพี่น้องโสเหล่เม้ามอยหอยกาบนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปใหม่ ดนตรีเขาบอกว่าดนตรีไม่มีพรมแดน แม่ตู้คิดว่ามันเป็นคำจำกัดความที่อยู่ใน ทุกคนรู้จักหมด แม่ตู้อยากได้คำนิยามอื่นๆ ผู้ใดมีคำนิยามอื่นๆ เกี่ยวกับดนตรีนะคะ เขียนไว้หน่อยค่ะ มากกว่าคำว่าดนตรีไม่มีพรมแดน ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ